สวัสดีครับ บ้านน็อคดาวน์ Channel นะครับบ้านน็อคดาวน์ Channel เนี่ยเป็นด่านแรกที่จะไปหาบ้านมาฝากเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ ไม่ต้องขับรถไปส่อหาว่าโครงการที่ไหนมันดียังไงบ้านน็อคดาวน์ Channel จะไปหาไปส่อหามาไว้ใน Channel ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นทางเลือกดูเสร็จแล้วชื่นชอบซื้อชื่นชอบมาดูที่โครงการไม่ต้องตะเวนขับรถไปเที่ยวหาบ้าน หลายโครงการเพื่อมาเปรียบเทียบให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นกดติดตามกด Subscribe ให้บ้านน็อคดาวน์ Channel ด้วยเป็นด่านแรกที่จะหาบ้านมาฝากเพื่อนๆ บ้านหลังนี้ครับทำเป็นสำนักงานก็ได้ ทำเป็นกุฏิพระก็ได้ทำเป็นกุฏิแม่ชีก็ได้ซื้อถวายพระ ทำเป็น เรือนรับรองประกบบ้านหลังใหญ่ก็ได้หรือคนไหนที่คิดจะอยู่ขนาดนี้ ซื้อแบบนี้ร้านกาแฟก็ยังได้เลยครับท่านผู้ชมนะฮะ ขนาดหน้ากว้าง3 เมตรครับ ลึกไป5 เมตร เป็นระเบียง3 เมตรคูณ2 เมตรเป็นห้องนอน3คูณ3กระจกก็เรียกว่าขอโทษนะหน้าต่างเป็นแบบอลูมิเนียม เป็นกระจกนี่คือด้านหลัง ครับท่านผู้ชมฝ้าเพดานที่เราเห็นเนี่ยเขายังไม่ตี เขาจะไปตีฝ้าเพดานที่หน้างานครับท่านผู้ชม ต้องคุยกับเจ้าของโครงการ ขอโทษนะเดินชิดมันแค่ฝั่งด้านซ้ายครับท่านผู้ชมหลังคามุงด้วยเมทัลชีท นะ ตีฝ้าเพดานอันนี้เราไปคุยนอกรอบตียังไงคุยกันรายละเอียด ราคาดูหน้าคลิปเบอร์โทรศัพท์พร้อมให้โทรหา ฝาทับซ้อนหรือฝาแป้นเป็ด ขวาแป้นเกล็ดขอโทษออกเสียงพลาด นี่ก็คือหน้าต่างซ้ายขวา ด้านหลังทำ built-in ให้นะมาดูลักษณะของตัวระเบียง นะครับทำลูกกรงไว้ครับ ทำลูกกรงไว้ล้อมรอบเลยครับฝั่งด้านขวา ก็เป็นลูกกรงฝั่งด้านหน้านะแล้วก็มีบันไดตรงนี้ก็ยังไม่ทำให้อันนี้คุยนอกรอบระเบียง3 เมตรคูณ2 เมตร นี่ฮะลงสีไม้สวยงาม นะฮะมองด้านขวา เป็นลูกกรงแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะ พอเรามองด้านซ้าย เป็นมานั่ง นะเป็นมานั่งไม้แผ่นเดียวแล้วก็มีเทิร์นน้ำบาน้ำมีลูกกรงกั้นตรงบาน้ำนะเสาหน้าโอ้โหนี่คือหน้าผมว่าหน้า7น่าจะได้นะท่านผู้ชมดูนะ ผมว่า6เนี่ยคือผม6ไว้ก่อนอะ6กับ7นะ6แก่ด้วย6ครึ่งด้วยนี่ฮะลักษณะของบ้านอาจจะมุมมืดนิดหน่อยบางมุมเอาดูฮะ ระเบียงตรงนี้ก็คือ2 เมตรคูณ3 เมตรกว้าง ประตูครับ ตรงประตูน่ะคือเล่นอย่างนี้เลยครับฝั่งนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณตรงนี้ช่องนี้ก็คือ1 เมตรนะฮะ ช่องนี้1 เมตร1 เมตรนะสรุปว่าประตูนี้กว้างเมตร สูง ประตูขอโทษนะประตูกว้าง2 เมตรสูง2 เมตรเมื่อสไลด์นะ เป็น ประตูแบบอลูมิเนียม เล่นด้วยกระจกเมื่อสไลด์ออกมาช่องนี้1 เมตรฝั่งนี้1 เมตรโอเคครับไม่ต้องวัดครับ อยู่ในวงการบ้านน็อคดาวน์มานานนะฮะคลาดเคลื่อนก็ไม่มากมายฮะ ไม่กี่เซนครับห้องนอนครับห้องนอนห้องนี้ก็คือ3 เมตรคูณ3 เมตรท่านผู้ชมดูนะฮะหน้าต่างสไลด์ซ้าย1 ช่อง ขวาอีก1 ช่องนะฮะ เวลาสไลด์ออกแล้วนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม มีมุงลวดด้วยครับมีมุงลวดกันมุงลวดให้อย่างดีเลยครับ นี่ลักษณะของการทำบ้านของร้านซุ้มไม้สวย ขอโทษนะซุ้มบ้านสวยออกเสียงผิดอีกแล้ว นะครับมาดูลักษณะของ ฝ้าเพดานเตแบบรูปสี่เหลี่ยมหลุมลึกประมาณสัก20 เซนท่านผู้ชมแล้วก็คิ้วหรือว่ามอบเนี่ย ทาสีเป็นสีขาว นะเราก็ติดฝ้าเพดานใช้โฟมไฟโชว์ก็ได้โคมไฟวงทรงกลมก็ได้ไฟซาลาเปาแล้วเนี่ยพี่ก็ทำออกไปไหมสวยงาม นะตีฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวนอนด้านนอกก็แนวนอนด้านในก็เป็นแบบบางใบนะฮะขอโทษบางใบฮะตีฝ้าเพดานแบบบางใบให้แล้วก็ทำ built-in ให้ครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหเนี่ยทำเป็นสำนักงานก็ได้ทำเป็น บ้านก็ได้ทำเป็นกุฏิพระก็ได้ได้หมดเลยสวยงามด้วยครับโอเคครับวางหัวไร่ปลายนาก็ไม่น่าเกลียดครับ นะนี่คือ บ้านทรง เขาเรียกว่า ทรงจั่วอีกหลังหนึ่งหักเทมาข้างหน้านี่ ร้าน ซุ้มไม้สวยของพี่สมศักดิ์ครับราคา นี่ครับท่านผู้ชม บ้านน็อคดาวน์ Channel จะเป็นด่านแรกจะไปเที่ยวเสาะหาบ้านที่มีคุณภาพมาฝากเพื่อนๆให้เป็นตัวเลือกเพราะฉะนั้นเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับไม่ต้องตะเวนไปเที่ยวขับรถไปเที่ยวหาบ้าน บ้านน็อคดาวน์ Channel จะหามาฝากให้เป็นเพื่อนๆเป็นตัวเลือกในการเปรียบเทียบแต่ละอย่างแต่ละหลังแล้วอยากได้แบบไหนค่อยมาตามพิกัดที่กิติบอกไว้บ้านน็อคดาวน์บอกไว้วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับราคาดูหน้าคลิปพร้อมเบอร์โทรศัพท์ครับ สวัสดีครับ